ตอนที่ 91 ผู้พิทักษ์ต้องห้าม จากการวิจัยของฉันผู้พิทักษ์ต้องห้ามคือหุ่นกระบอกโลหะ หลัวเฟิงพึมพำ แม้ว่าพวกมันจะเป็นเพียงหุ่นเชิด พวกมันมีความก้าวหน้าอย่างมากและไม่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีของวิญญาณ โดยปกติมันยากมากที่จะทำลายแกนกลางของพวกมันภายใน ผู้เชี่ยวชาญ เฮฟวี่แอโร่มองไปที่ตะขาบสีแดงเพลิงขนาดใหญ่ที่ยืนอยู่ การสื่อสารทางจิตใจ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำลายมันและการโจมตีด้วยวิญญาณก็ไร้ผล แม้ว่าแกนพลังงานของมันจะแข็งแกร่งมากและยากที่จะขัดขวาง เราก็มีทางเลือกเดียว และนั่นก็คือการเขย่ามันให้มากพอที่จะทำลายแกนกลางของมันภายใน ฉันรู้ หลัวเฟิงพยักหน้าสายตาของเขาจับจ้องไปที่ผู้พิทักษ์ หลัวเฟิงและเฮฟวี่แอโร่เฝ้าดูตะขาบ ตะขาบตัวใหญ่จ้องลงมาที่พวกเขาเกือบจะเหมือนสิงโตหรือเสือจ้องไปที่กระต่ายตัวสั่นราวกับว่ามันกำลังเยาะเย้ยพวกเขา เฮือกเสียงหัวเราะที่เจาะหูดังก้องมาจากลำคอของมัน เสียงนั้นกระเพื่อมอย่างแรงด้วยความเร็วแสงไปทาง หลัวเฟิงและเฮฟวี่แอโร่ทำให้สมองของพวกเขาสั่นจากภายใน เมื่อหลัวเฟิงตื่นขึ้นจากความตกใจ ตะขาบได้หายตัวไปจากจุดนั้น แล้วปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ร่างที่ใหญ่โตราวกับเมฆที่ปกคลุมบนฟ้า จากเบื้องบนแล้วโจมตีลงมา กรงเล็บที่เบลอล้อมรอบและเริ่มโจมตีทั้งสองคน กรงเล็บนับสิบกำลังเล็งไปที่พวกเขาและพวกมันทุกกรงเล็บมีความยาวหลายสิบกิโลเมตร พวกมันบางคมยาวใบมีดแต่ละใบนั้นสูงกว่าภูเขาที่สูงที่สุดในโลกที่ฟาดฟันใส่พวกมัน พวกเขาเหมือนโดนเครื่องบดเนื้อ พื้นที่จักรวาลถูกฉีกออกจากกันอย่างง่ายดาย หลัวเฟิงกวัดแกว่งดาบเงาเลือดของเขาและพ่นลมอย่างเย็นชาขณะที่เขาพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและปล่อยมีดของเขามุ่งตรงไปยังร่างขนาดใหญ่ ฮั่วฟันแม่น้ำสีเงินปรากฏขึ้นดังก้อง กรงเล็บอันหนึ่งปะทะกับคมดาบของเขาดังกึกก้อง ถูกกระแทกด้านข้างขณะที่กรงเล็บอื่นๆรอบๆพุ่งเข้าใส่เขาอย่างบ้าคลั่ง มันแข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อแม้แต่ดาบของข้าก็ไม่สามารถหักออกจากสิ่งนี้ได้ หลัวเฟิงมองไปที่กรงเล็บรอบๆสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปตอนแรกเขาต้องการโจมตีร่างกายของตะขาบทันที มีเพียงสิ่งนี้เท่านั้นที่มีความเป็นไปได้สูงสุดที่จะสั่นและทำลายแกนพลังงานภายใน อย่างไรก็ตามด้วยกรงเล็บที่ล้อมรอบมันเขาไม่มีทางแม้แต่จะแตะต้องร่างกายได้ สู้ เขากระพือปีกหลบซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่อหน้ากรงเล็บ พวกมันหนาและใหญ่ทำให้ช้าลงดังนั้นหลัวเฟิงจึงสามารถหลบเลี่ยงและหลบเลี่ยงพวกมันได้อย่างง่ายดาย หลัวเฟิงหันไปมองด้านข้างเห็น พลังงานของ Heavy Arrow เพิ่มขึ้นในขณะที่เขาถูกล้อมรอบด้วยกรงเล็บนับสิบ เขาได้ปลดปล่อยเทคนิคการขยายเสียงของเขาและกวัดแกว่งธนูโบราณ วาดและยิงธนูของเขาแค่ฟันเฟืองจากคันธนูเพียงอย่างเดียวก็ทำให้พื้นที่รอบๆกลายเป็นอนุภาคของกระแสน้ำลูกธนูก่อตัวเป็นภาพลวงตาของปีศาจและควบแน่นไปด้วยพลังงานอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อลูกศรพุ่งออกไปพื้นที่ก็แยกจากกัน ลูกศรคู่ของจักรพรรดิสอนดวงตาของหลัวเฟิงเป็นประกาย มันเป็นลูกธนูหนึ่งลูกแต่มันให้ผลของสองลูกนี่ไม่ใช่เทคนิคภาพลวงตาของกฎอวกาศ แต่เป็นการใช้พลังอมตะอันทรงพลังของเขากับการเคลื่อนไหวของกฎวิชาธนูที่เขาใช้ทำให้ดูเหมือนลูกธนูจริงๆสองลูกถูกยิงออกไปย้อนกลับไปเมื่อ Heavy Arrow ถูกไล่ล่าโดยหลัวเฟิงเขาไม่มีแรงพอที่จะปลดปล่อยการเคลื่อนไหวนี้ ดังก้อง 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 ลูกศรทั้งสองปะทะกับกรงเล็บจำนวนมากจนกระเด็นไปด้านข้าง ก้อง ลูกศรสุดท้ายกระทบตรงส่วนท้องของตะขาบ นี่คือพลังของนักรบระดับจักรพรรดิ ลูกธนูลูกแรกแทงตรงส่วนท้องอย่างแรง เผยให้เห็นบาดแผลเมื่อลูกธนูลูกที่สองแทงทะลุเข้าไปโพรงขนาดใหญ่ถูกทิ้งไว้ที่นั่นในขณะที่ตะขาบงอกรงเล็บที่ล้อมรอบหลัวเฟิงหยุดการโจมตีด้วยและถอยกลับ ทรงพลังขนาดนั้น หลัวเฟิงตกใจ ระวังตัวด้วยนะครับอาจารย์ Heavy Arrow ส่องประกายอยู่ข้างๆเขาพลางสื่อสารว่า ผู้คุมต้องห้ามมีการป้องกันที่ทรงพลัง แม้แต่จักรพรรดิผู้อยู่ยงคงกระพันก็ไม่มีทางฉีกร่างของมันได้ จากที่ฉันประเมินนี้ดูเหมือนจะมีส่วนท้องที่อ่อนแอกว่า อาจมีไพ่ตายอื่นๆที่ซ่อนอยู่ ซิ่ว ซิ่ว ทั้งสองคนรีบฉายแสงและสร้างระยะห่างระหว่างพวกเขากับตะขาบ ช่วยไม่ได้พวกมันอยู่ในพื้นที่ต้องห้ามแอร์และมันเป็นไปไม่ได้ที่จะหลบหนี หลัวเฟิงตรวจสอบตะขาบที่กระตุกอย่างระมัดระวัง สายฟ้าเริ่มงอกออกมาจากบริเวณท้องที่ฉีกขาด ปะ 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 หัวอีกอันงอกออกมาจากรูท้องอย่างแรงขณะที่มันเปิดออก โลหะเริ่มก่อตัวเป็นตะขาบอีกตัวหนึ่ง ตะขาบตัวหนึ่งแยกร่างออกแล้วกลายเป็นสองตัว ทั้งสองตัวบินไปหาพวกเขาหนึ่งกลายเป็นสองอย่าบอกนะว่าสองตัวนี้จะกลายเป็นสี่ หลัวเฟิงกระพือปีกและบินไปไกล ตะขาบตัวหนึ่งพุ่งทะลุท้องฟ้ากรงเล็บนับไม่ถ้วนของมันปีนขึ้นไปในอากาศขณะที่พื้นที่รอบๆมันสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงมันไล่ตามหลัวเฟิงและความเร็วของมันค่อนข้างเร็ว อย่างไรก็ตามด้วยการที่หลัวเฟิงหลบหลีกด้วยความเร็วสูงสุดของเขา แม้แต่ Heavy Arrow ก็ยังห่างไกลจากความเร็วของเขา ตะขาบตัวนี้ไม่ทันเขา อีกด้านหนึ่งตะขาบอีกตัวกำลังพุ่งเข้าใส่ Heavy Arrow Heavy Arrow ยิงธนูใส่มันอีกครั้ง ดังก้อง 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 การโจมตีอันทรงพลังของเขาพุ่งออกไป ช่องว่างที่แทบจะฉีกออกเป็นชิ้นๆเมื่อการโจมตีได้กระแทกกรงเล็บออกไป การสั่นสะเทือนครั้งสุดท้ายกระทบกระเพาะของตะขาบชิท้องของมันแทงทะลุเฮฟวี่แอโร่พุ่งตรงไปที่รูด้วยความโกรธกรงเล็บนับไม่ถ้วนฟาดใส่เขาอย่างบ้าคลั่งเพื่อหยุดเขา แต่เขาเตรียมลูกธนูอีกอันไว้นานแล้วเคาะกรงเล็บทั้งหมดออกอย่างง่ายดายในขณะที่เขาใช้โอกาสที่จะพยายามเจาะเข้าไปในร่างกาย ขณะที่เขาไปถึงหลุมและกำลังจะรีบเข้าไป จิ เงาสีทองพุ่งออกมาจากรูอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า แม้แต่เฮฟวี่แอโร่ก็ไม่มีทางหลบเลี่ยงได้ แดง มันกระทบร่างกายของเขาโดยตรงและเกราะนาฬิกาโบราณทำให้เขากระเด็นไปไกลขณะที่เขากำลังบินถอยหลังเขายิงธนูอีกลูกหนึ่งเพื่อเจาะกรงเล็บอื่นๆที่ขวางเขาไว้ เสียงเจาะหูดังก้องไปทั่วพื้นที่ สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งทะเลทราย ตะขาบยักษ์สองตัวหยุดและตกลงบนพื้น หลัวเฟิงและเฮฟวี่แอโร่รวมตัวกัน เกิดอะไรขึ้นทำไมมันยากจัง หลัวเฟิงขมวดคิ้วเฮฟวี่แอโร่มองไปที่ทั้งสองโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวที่มีรูอยู่ที่ท้องของมัน มันกระตุกอยู่ที่นั่นด้วยเงาสีทองที่โผล่ออกมาก่อนหน้านี้ เกือบจะเหมือนกับว่ามีบางอย่างกำลังเปิดเผยตัวมันเอง ผู้เชี่ยวชาญ เขากล่าวว่า อันตรายที่แท้จริงของหอคอยดวงดาวคือจักรพรรดิหลายแสนองค์สำหรับอันตรายของมันเองแม้ว่าจะมีมากมายแต่ก็ไม่น่าจะยากสำหรับขอบเขตของจักรพรรดิอย่างผม ปกติแล้วพวกมันจะไม่เพียงพอสำหรับฉัน เผาร่างอมตะของฉัน คราวนี้มีบางอย่างผิดปกติ ตะขาบตัวนั้นที่มีรูที่หัวมันกระตุกอยู่ที่ท้องของมัน ดูเหมือนแสงสีทองจะเลื้อยออกมา เท่าที่ฉันรู้มีเพียงเหตุผลเดียวที่ทำให้เขาลำบากใจ เขาพูดว่า หลัวเฟิงรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เฮฟวี่แอโร่เป็นขอบเขตของจักรพรรดิ ถ้ายามต้องห้ามบังคับให้เขาเผาส่วนหนึ่งของร่างกายอมตะ จักรพรรดิชั้นสูงอันที่จริง หอคอยดวงดาวไม่ได้อันตรายขนาดนี้ ถ้าสนามรบนี้อันตรายขนาดนั้นทำไมจักรพรรดิถึงมามากมายขนาดนี้ หอดาวมักจะสงบมากเว้นแต่ดาวที่ถูกปิดผนึกกำลังจะปล่อย ดวงตาของเฮฟวี่แอโร่เป็นประกายด้วยไฟ ดาวปิดผนึกกำลังจะปล่อยหรือว่า หลัวเฟิงตกตะลึง หลังจากที่เราจัดการยามนี้แล้ว คุณสามารถตรวจสอบกับเพื่อนของคุณในจักรวาลเสมือนจริงเพื่อดูว่าผู้ที่อยู่ในหอคอยดวงดาวก็พบกับอันตรายเช่นกัน ลูกศรกล่าว หากกลุ่มใหญ่ประสบปัญหาอาจมีการปล่อยดาวปิดผนึกในไม่ช้า การต่อสู้ครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ หลัวเฟิงกลั้นหายใจ การเอาชนะจักรพรรดินั้นง่ายการผนึกนั้นยากและการฆ่าก็ยิ่งยากขึ้นไปอีก และดวงดาวที่ถูกผนึกก็เป็นสมบัติการผนึก ตราบใดที่ตัวหนึ่งแข็งแกร่งกว่าศัตรู เขาสามารถใช้ดาวที่ผนึกเพื่อผนึกศัตรูของเขาไว้ข้างในได้ ศัตรูจะไม่มีทางหนีรอดได้เนื่องจากวัสดุของมันมีความพิเศษอย่างเหลือเชื่อ เมื่อติดอยู่ข้างในแล้วแม้แต่อัศวินก็ไม่สามารถแหกคุกออกมาได้ แน่นอนว่าการผนึกอัศวินจะลำบากกว่ามาก อย่างไรก็ตามมันก็ยังคงเป็นสมบัติที่แท้จริง ซึ่งก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้นักรบนับไม่ถ้วนจากหลายล้านเผ่าพันธุ์คลั่งไคล้ มีคนจำนวนมากมารวมตัวกันที่นี่แล้ว ในขณะที่คนอื่นๆอาจรีบไปใครๆก็คิดได้เพียงว่าการนองเลือดจะรุนแรงเพียงใดสำหรับดวงดาวที่ถูกผนึก ทุกคนจะพบการสังหารหมู่ครั้งใหญ่ ท่านอาจารย์ท่านเพิ่งเข้าไปในหอคอยดวงดาวและสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นดูเหมือนนะว่าท่านถูกลิขิตให้ได้รับดาวที่ถูกผนึก ลูกศรกล่าวในหัวใจของธาตุในของเขาคือสิ่งสำคัญที่สุดในจักรวาล ตะขาบที่มีรูในท้องของมันจะมีรูที่ขยายใหญ่ขึ้นเมื่อสัตว์หุ้มเกราะสีทองปีนออกมา มันคือแมงป่องหุ้มเกราะทองคำยาว 20 เมตร และหางของมันแหลมและงอเฮฟวี่แอโร่เหลือบมองมันเป็นหางนี้ที่โจมตีเขาก่อนหน้านี้